ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดูแต้มสองตัวล่างแล้วนะเพื่อน ดูแต้มสองตัวล่างสูตรยาวๆของเรา เดินมาสามปีกว่านั้นเพื่อนนะ สามปี หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด สามปีก็แปดงวดนั้นเพื่อนนะ <coughs> ถือว่าเดินยาวที่สุดในนั้นเพื่อนนะ แต้มสองตัวล่างเดินยาวที่สุด สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ดูแต้มสองตัวล่างแล้วนั้นเพื่อนนะ เดินยาวๆ ผมถ่ายให้เพื่อนไปดูแล้ว งวดก่อนงวดนั้นเพื่อนนะมางวดนี้ <coughs> งวดที่ผ่านมาไม่ได้ถ่าย อ่ะก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือน <coughs> ครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ดูแต้มสองตัวล่างนั้นเพื่อนนะเดินยาวที่สุดในโลกเลย ดีเลยนะเพื่อนนะ งวดที่หนึ่งตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์หกนั่นเพื่อนนะ <coughs> ศูนย์หกนี่ ลมพัด งวดที่ออกศูนย์หกแล้วก็มา ศูนย์หกศูนย์สองนั่นเพื่อนนะ แต้มสองตัวล่างเดินยาวที่สุด ปากกาอ่านไปในหมด งวดแรกนี่เลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนั้นเพื่อนนะ <coughs> สาม สามสี่ห้าหกเจ็ดตัว <coughs> เลขเจ็ดตัว ออกแต้มหกนั่นเพื่อนนะแต้มหกแล้วก็เข้ามาเรื่อยๆนั่นเพื่อนนะ ของผมถ้าเกิดว่าเข้าคือว่าเข้านั่นเพื่อนนะถ้าเกิดว่าไม่เข้า ก็แสดงว่า ผมไม่ถ่ายไม่อยากถ่ายนั่นเพื่อนนะ อันนี้คือเข้ามาตลอดผมเขียนกับมือ มันเป็นอะไรดันไม่ไป ดันไม่ไปเป็นอะไร นี่สุดหน้ากระดาษ สุดหน้ากระดาษนั้นเพื่อนนะ สุดหน้ากระดาษ แล้วก็เพื่อนจะเห็นหนึ่งปีนั่นเพื่อนนะ นี่ที่พวงนี้เขียวนี่เพื่อนนี่หนึ่งปีตั้งแต่เริ่มถ่ายมาหนึ่งปี งวดที่ออกอะไรเนี่ย <coughs> นี่เลขงวดที่ผ่านมา หนึ่งปี จากหนึ่งปีมานั้นเพื่อนนะเลื่อนไปเรื่อยหนึ่งปี จนสุดหน้ากระดาษเล่มนี้นั้นเพื่อนนะหน้านี้ อ่า อันนี้แต้มแปด ข้างล่างนี่ สุดหน้ากระดาษแล้วนี่ยี่สิบเก้างวด หน้านี้ยี่สิบเก้างวดสุดหน้ากระดาษแล้วเพื่อน ดึงตรงนี้ที่มันติดอะไรเมื่อกี้นี่ถึงนี้ ไปดูหน้าใหม่ลงมานั้นเพื่อนนะ แล้วก็สุดหน้ากระดาษอีกรอบนึงนั้นเพื่อนนะ แล้วก็สุดหน้ากระดาษอีกรอบนึง แล้วเราถึงจะเห็นงวดปัจจุบันนั้นเพื่อนนะ นี่งวดแรกเอาไปดู ดูต่อจากเมื่อกี้นั้นเพื่อนนะ เมื่อกี้นี้ออก หกสองแต้มแปด ออกหนึ่งหนึ่งนานเพื่อนนะ ออกหนึ่งหนึ่ง ออกหนึ่งหนึ่งแต้มสอง แต้มสองมาแต้มสาม มาแต้มศูนย์ ยาวจนสุดหน้ากระดาษอีกรอบหนึ่งนานเพื่อนนะ นะเพื่อนจะได้ดูวังขวามือให้เพื่อนเห็น จำนวนงวด อ่าสามปีนะเพื่อนเห็นเห็นไหม เนี่ยปีที่สามมาดูปีที่สองนั้นเพื่อนนะ มาดูปีที่สอง อันนี้สองปี จากจากปีที่หนึ่งมาปีที่สอง ยังไม่ผิดนั่นเพื่อน สุดหน้ากระดาษอีกรอบหนึ่งนั้นเพื่อนนะ ออกแต้มสี่ เก้าห้าแต้มสี่ อ่ะขึ้นไปดูอีกรอบหนึ่งนั้นเพื่อนนะ เดินยาวที่สุดนั่นเพื่อนนะตั้งแต่ผมทำ ทำสูตรหวยนี้มามีมีตำแหน่งนี้เดินยาวที่สุดได้สามปีกว่านั้นเพื่อนนะ สามปีกว่า อ่ะหมดแล้ว ดูดู ดูรอบหน้านี้อีกนานเพื่อนนะเกือบสุดหน้ากระดาษอีกนานเพื่อนนะ เกือบสุดหน้ากระดาษเหลืออยู่ห้าหกงวดก็สุดหน้ากระดาษอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปเปลี่ยนเล่มใหม่ แต้มศูนย์นั่นเพื่อนนะออกศูนย์ศูนย์ แล้วก็ยาวลงมาถูกทุกงวดนั่นเพื่อนนะถูกทุกงวดเข้าทุกงวด อยู่ที่เราจับ <coughs> มีงวดที่ผมถ่ายเพื่อนไปงวดที่ออกห้าศูนย์นั่นเพื่อนนะต้องมาเติมอีกงวดหนึ่งเติมอีกตัวหนึ่ง สามปีเต็มนั่นเพื่อนนะสามปีเต็ม ไปร้องไห้ไปนั่นเพื่อนนะเป็นหวัด เป็นภูมิแพ้ ช่วงจังหวะมันขึ้น <coughs> สามปีนั่นเพื่อนนะสามปีเต็มยังไม่ผิดนั่นเพื่อนนะ หลังจากนี้มาลงมานี่อีกห้าหกเจ็ดงวดนี้มาเติมอีกตัวหนึ่งนั่นเพื่อนนะ หลังจากที่ผมมาถ่ายให้เพื่อนไปงวดก่อนนู้น ถ่ายเสร็จไม่เข้านั่นเพื่อนนะ ต้องเติมเลขห้านั่นเพื่อนนะงวดงวดที่ออกศูนย์ห้าห้าศูนย์นั่นเพื่อนนะ แต้มแปด แต้มแปด แต้มแปดก็ผ่าน แต้มห้าแต้มห้ามาเติมนั่นเพื่อนนะ พอแต้มห้านี่มาเติม ถ้าไม่เติมไม่เข้า มางวดที่ผ่านมา แต้มเก้าตัวเติมไม่เข้านั่นเพื่อนนะแต้มสี่ ตัวเติม ตำแหน่งนี้ที่มันมันมันโบไปช่วงงวดนี้ ผมมาถ่ายงวดนี้ หลุดเพื่อนพอถ่ายเสร็จแล้วงวดงวดแรกที่ถ่ายหลุดไม่มา ทีนี้ผมมาเติมตัวสีแดงนั่นเพื่อนนะมาเติมตัวสีแดงสองงวดที่ผ่านมา มาเข้าแต้มเก้าตำแหน่งเก่า แต้มเก้า ผ่าน มาดูงวดใหม่นั่นเพื่อนนะงวดที่เราจะลงทุนนี่มันจะเป็นยังไง ผิดงวดเดียวในจำนวนสามปีกว่าสามปี สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สามปีกับเก้างวดนี้นั่นเพื่อนนะ <coughs> สามปีกับแปดเก้างวด บวกได้สามบวกได้ ได้หกได้เจ็ดได้แปดได้เก้า ได้ศูนย์ ศูนย์นี่ตัวเติมใหม่นั้นเพื่อนนะถือว่าเป็นแต้มดับก็ได้นั้นเพื่อนนะ ในจำนวนสามปีมาหนึ่งงวด ในจำนวนสามปีมาหนึ่งงวด แล้วก็ตัวเดิมแต้มหนึ่ง แต้มสามแต้มห้า แต้มศูนย์นี่ถือว่าเป็นแต้มดับได้นะเพื่อนนะ สามปีผิดหนึ่งงวดถือว่าใช้ได้นะเพื่อนนะ แต่ผมก็มาเติม ถ้าไม่เติมเพื่อนตัดออกได้เลยเพราะว่า สามปีเพิ่งมาหนึ่งงวด สามปีกว่า สามปีเพื่อนสามปี สามปีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สามปีกับแปดงวดนี้นั่นเพื่อนนะ ถือว่าเป็นแต้มดับได้เลย นอกนั้นไปจับซนที่ว่าสูตรที่ว่าเดินนี่อีกทีหนึ่งนั้นเพื่อนนะ แต้มศูนย์นี่ถือว่า ไม่น่าเล่น สามปีกว่ามาหนึ่งงวด งวดนี้ ที่ผมจับเป็นเพื่อนไปมีตัวไหนที่จับคู่กันสองตัวล่างนั้นเพื่อนนะ สองตัวล่างที่จับให้ได้แต้มหกแต้ม เจ็ดแต้มแปดแต้มเก้า แต้มศูนย์นี่ก็เล่นน้อยๆนั้นเพื่อนนะ แต้มศูนย์จับได้แต้มศูนย์เล่นน้อยๆแต้มหนึ่งแต้มสามแต้มห้า เพื่อนชอบแต้มไหน <coughs> ชอบแต้มไหน แต้มสามตะบนที่เดินยาวที่สุด ผิดหนึ่งงวดผิดแล้วผมเติม เติมแต้มห้าเข้าไป ก็ หลังจากเติมมาแล้วมันก็ไม่เข้าอันนี้งวดที่สองที่ว่าแต่จากเติมมา งวดนี้แต้มศูนย์ เพื่อนว่า แต้มไหนที่มั่นใจ ลุยเลยเพื่อน ลุยไปเลย เลขที่ผมจับเป็นเพื่อนไป สองตัวล่าง ผมว่าไม่น่ากลับนั้นเพื่อนนะทุกคลิปที่ผมถ่ายไป ไม่ต้องกลับอีกนานเพื่อนนะเพราะว่ามันเป็นเลขประจำวันที่ต้องออกแต่ละงวดแต่ละงวดที่ผมจับไป เอาแต้มนี้ไปจับมันเข้าแต้มไหนเพื่อนคัดเอาเลยเนี่ย มันก็จะได้ไม่กี่ชุดนั้นเพื่อนนะ เอาแต้มไปจับกับที่ผมจับไป ยิ่งข้อมูลบนผมได้ไม่กี่แต้มนั้นเพื่อนได้ไม่กี่ชุด ชุดข้อมูลผม ที่ผมจับเป็นเพื่อนไป เหลือไม่กี่ชุดนั้นเพื่อนนะ อ่ะคลิปนี้เอาเท่านี้นะเพื่อน แต้มสองตัวล่างเดินยาวที่สุดในโลก ตั้งแต่ผมถ่ายมา ผมไม่เคยถ่ายสูตรยาวเท่านี้ถ้ามีก็มีแต้ม เลขดับ ดับหน่วยล่าง ดับห้าปีเลขตำแหน่งเดียวเลขตัวเดียวดับห้าปีอันนั้นเดินยาวที่สุดเดินยาวกว่านี้อีกนั่นเพื่อนนะอันนี้เลขตั้งหลายตัวเลขตั้งเจ็ดตัว แปดตัวมาเติมใหม่ แปดตัวมาเติมใหม่ ถ้าไม่เติมก็จะเหลืออยู่เจ็ดตัว เดินยาว แต้มสี่ก็ยังไม่มาแต้มศูนย์จะมาไหม อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ